ตอนนี้อยู่ปสองนะคะ
เอารอเขาด้วย
นานามิเขาก็เลยไม่ต้องใส่ที่ปกคลุมกระเป๋าแล้ว ปกติถ้าเด็กปหนึ่งจะต้องมีปกคลุม
เฮ้ย
สีสว่างนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้รู้ว่าเป็นเฟรชชี่เด็กปหนึ่ง
โยได
เขา ก็จะให้ความระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง
bye bye โยไดไปด้วยนะ ให้โยไดไปด้วย
ข้ามทางม้าลายไปโรงเรียน
อ่ะโยไดไปไปนะดูดิ
การบ้านทุกวันนะคะ พ่อแม่ก็ต้องให้ความร่วมมือกับเด็กๆนะคะ ก็คือจะมีการบ้านให้ท่องบวกลบ
え、ママやってよ。じゅうに、
เลขทุกคืน แล้วก็อ่านหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะคะ
じゅういち。
เป็นบทความทุกวันนะคะโดยที่พ่อแม่ต้องนั่งฟังด้วยนะคะแล้วก็
重なってた。じゅういち、じゅうよん、じゅうさん、
ต้องมีการบันทึกว่าเขาอ่านถูกผิดเท่าไหร่
じゅうさん、
อ่านได้ดีไหมแล้วก็เขียนด้วยว่า
じゅうろく、じゅうよん、じゅういち、じゅうよん、
อ่าอ่านไปกี่รอบ
じゅうに、
คือทุกคืนต้องท่องอย่างนี้นะคะ
じゅうさん、じゅうに、じゅうろく、
ตั้งแต่ตอนปหนึ่งเลยจนถึงตอนนี้ปสองก็ยังท่องอยู่นะคะ
じゅうご、じゅういち、じゅうろく。
โดยที่เราต้อง เอ่อนั่งฟังกับลูกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นความรับผิดชอบระหว่างผู้ปกครองกับครูค่ะ